Keyword ที่หลายๆคนถามหามากที่สุด หรือค้นหามากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องของ Automation นะครับ สวัสดีครับ ผมศิระเอกบุตรผู้ก่อตั้ง ThepExcel นะครับ ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องที่คนสงสัยมากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องของ Automation นะครับ เพราะว่า Automation เนี่ยจริงๆก็เป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับหลายๆคน แล้วก็บางคนก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วมันคล้ายกับคำว่า เอ ไอ คล้ายกับคำว่าอัตโนมัติ Workflow อะไรเนี่ยมันมีหลายคำเหลือเกินจนเรางงนะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาตอบคำถามว่าแต่ละคำแปลว่าอะไร และมันเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับสำหรับ keyword แรกที่มีคนค้นหามานะครับก็คือ Automation คือนะครับ สำหรับคำตอบที่จะบอกว่า Automation คืออะไรเนี่ยผมขอพูดสรุปง่ายๆก่อนเลยนะว่า Automation ก็คือระบบอัตโนมัติที่จะสามารถช่วยทำงานแทนมนุษย์ได้นะครับก็คือมันจะสามารถรันได้อย่างอัตโนมัติเลย อาจจะทำงานแทนมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะลดให้มนุษย์มีส่วนเกี่ยวข้องน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับนี่คือสิ่งที่เรียกว่า Automation หรือว่าระบบการทำงานอัตโนมัติ ซึ่งจริงๆแล้วมันสามารถแบ่งได้เป็น สอง ประเภทใหญ่ๆนะก็คือ Automation ที่มีกฎเกณฑ์ชัดเจนตายตัวที่เรียกว่า Rule Based นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะสร้างระบบอัตโนมัติอันหนึ่งขึ้นมาที่บอกว่าเมื่อมีอีเมลจากคนที่เราชอบมาเออเราก็ต้องระบุเลยนะว่าอีเมลชื่อนี้เป๊ะๆเมื่อมีอีเมลเข้ามาให้เก็บไว้ในโฟลเดอร์พิเศษอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือระบบอัตโนมัติที่เราจะต้องออกแบบไว้ล่วงหน้าเลยว่ามีกฎเกณฑ์ยังไงมันถึงจะทำงานตามนั้น แต่ทีนี้มันก็ยังมีระบบอัตโนมัติในยุคใหม่ที่มีความฉลาดมากขึ้น นั่นก็คือ เอ ไอ นะครับ เป็น เอ ไอ based หรือว่าระบบอัตโนมัติที่ใช้ความฉลาดของ เอ ไอ ในยุคใหม่ที่สามารถรองรับข้อมูลที่มีความไม่แน่นอนได้ ยกตัวอย่างเช่น เราสามารถกำหนดได้เลยว่าถ้ามีอีเมล subject หรือหัวข้อเนื้อหาประมาณไหนจะให้ทำยังไงกับอีเมลนั้น โดยไม่จำเป็นต้องระบุ keyword ชัดเจนก็ได้ เพราะ เอ ไอ ที่มีความฉลาดสามารถตีความเข้าใจภาษามนุษย์ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็เราก็ออกแบบได้ว่าพอมีอีเมลแบบนั้นมาจะให้ทำอะไรกับอีเมลเหล่านั้นแบบอัตโนมัติ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าทั้งคู่เนี่ยมีความอัตโนมัติเหมือนกัน แต่อันนึงต้องมีความชัดเจนแน่นอน นั่นคือ rule based ส่วนอีกอันนึงอันที่สองสามารถรองรับความไม่แน่นอนความฟรีสไตล์ได้มากขึ้น เพราะมันมีความฉลาดนั่นเอง นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Automation นั่นเองนะครับสำหรับ keyword ถัดไปนะครับ เป็น keyword ที่หามาว่า Automation Tools เนาะ สำหรับ Automation Tools หรือว่าเครื่องมือ Automation เนี่ย ผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าการที่เราจะสร้างงานระบบงานอัตโนมัติขึ้นมาได้เนี่ยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเขียนโปรแกรมอะไรออกมายืดยาวนะ เราไม่จำเป็นต้องเป็นโปรแกรมเมอร์ก็ได้ เพราะว่ามันมีเครื่องมือที่มาช่วยให้เราสามารถสร้างงานอัตโนมัติเหล่านี้ได้แบบง่ายๆนะครับ โดยที่เราสามารถกำหนดสิ่งที่คล้ายๆว่าเป็น flow การทำงานหรือกระบวนการทำงานนะว่าเมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจะให้ทำอะไรต่อไป ซึ่ง flow การทำงานเหล่านี้เนี่ยเราสามารถลากเมาส์คลิกไปคลิกมาที่เครื่องมือต่างๆ ที่เขาออกแบบไว้ให้ได้ ซึ่งเครื่องมือที่จะสามารถทำ Automation ได้เนี่ยจริงๆมันมีหลายเจ้ามากๆนะครับ แต่ละเจ้าก็จะมีข้อดีข้อเสียของตัวเอง มีจุดแข็งของตัวเอง แต่ผมจะขอแนะนำสี่เครื่องมือแล้วกันนะที่คิดว่าเป็นที่นิยมในตอนนี้นะเครื่องมือแรกเนี่ยชื่อว่า Power Automate นะครับ Power Automate เป็นเครื่องมือ Automation ของทาง Microsoft เอง ดังนั้นจึงเหมาะมากๆกับคนที่ใช้ระบบต่างๆของ Microsoft อยู่แล้ว ไม่ว่าจะใช้พวก Microsoft Office นะครับ หรือว่าพวก Outlook อะไรพวกนี้จะเหมาะกับ Power Automate มากๆ แล้วก็สามารถใช้งานกับทาง Microsoft ได้ค่อนข้างลึก เพราะมันเป็นเครื่องมือที่เขาพัฒนาขึ้นมาเองเนาะแต่ถ้าเราอยากจะใช้บริการอื่นๆ ที่อาจจะไม่ได้เน้นทาง Microsoft มากนัก ก็ยังมีเครื่องมืออื่นให้เลือกอีกมากมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น พวก Zapier Make หรือว่า เอ็น เอท เอ็น ซึ่งทั้ง สาม ตัวนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับบริการต่างๆ ได้มากมายบนโลกออนไลน์นะครับ เช่นเราจะเชื่อมต่อกับพวก Gmail Google Sheet นะครับ Notion หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นบริการออนไลน์นะเราสามารถเชื่อมต่อได้แบบง่ายๆ โดยใช้เครื่องมือเหล่านี้ไม่ต้องเขียนโปรแกรมเลยนะครับ แต่ละเครื่องมืออาจจะมีจุดแข็งของตัวเอง เช่น Zapier กับ Make เนี่ยจะค่อนข้างใช้งานง่ายและเหมาะกับมือใหม่มากกว่า ในขณะที่ เอ็น เอท เอ็น อาจจะมีความซับซ้อนมากขึ้น แต่จุดแข็งก็คือมันยืดหยุ่นมากกว่า แก้ไขข้อมูลได้ดีกว่า เห็นจุดต่างๆ รายละเอียดได้มากกว่า ดังนั้นเราจึงสามารถเลือกใช้เครื่องมือที่มีความเหมาะสมกับความชอบของตัวเองได้ว่าเราถนัดใช้เครื่องมือไหน ซึ่งแน่นอนทุกคนสามารถลองใช้ได้ทุกเครื่องมือแหละเห็นไหม แล้วเราก็ดูว่าเราถนัดตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นเท่านั้นเองนะครับ สำหรับ keyword ถัดไปที่มีคนค้นหามานะครับก็คือ Automation กับ เอ ไอ เนี่ยต่างกันยังไงนะ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนเลยว่าทั้งสองคำเนี่ยคือคนละเรื่องกันเลยนะครับ เพราะว่า Automation เนี่ยเราจะเน้นที่การทำงานแบบอัตโนมัติ โดยที่ไม่มีมนุษย์มาเกี่ยวข้องนะหรือว่ามีมาเกี่ยวข้องก็น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ส่วนคำว่า เอ ไอ หรือว่า Artificial Intelligence เนี่ยเราจะเน้นในแง่ของความฉลาดที่เลียนแบบสมองของมนุษย์ ซึ่ง Automation เนี่ยไม่จำเป็นต้องฉลาดก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นระบบ Automation ที่มีมานานแล้ว อย่างเช่นสิ่งที่เรียกว่า อาร์ พี เอ หรือว่า Robotic Process Automation เนี่ยเป็นระบบที่ เราสมัยก่อนเนี่ยเราต้องออกแบบไว้เลยนะว่า เมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจะให้ทำอะไร โดยที่เราจะต้องระบุอย่างชัดเจนว่าจะให้ไอตัว robot หรือโปรแกรมของเราเนี่ยไปคลิกตรงไหนของหน้าจอ Copy ข้อมูลตรงไหนไปใส่ตรงไหน โดยที่จริงๆแล้วมันไม่เข้าใจอะไรเลยนะครับ มันแค่ทำตามคำสั่งล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือระบบอัตโนมัติในสมัยก่อนที่ไม่มีความฉลาด แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราสามารถเอาความฉลาดของ เอ ไอ เนี่ยมาใส่ในระบบอัตโนมัติให้กลายเป็น เอ ไอ Automation ได้นะ เราก็จะสามารถสร้างระบบที่มีความฉลาดและยืดหยุ่นได้มากกว่าเดิม สามารถเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเรามีคอมเมนต์หรือ feedback จากลูกค้ามานะเป็น free text เป็นข้อความยาวๆเนี่ย ถ้าจะให้ระบบ อาร์ พี เอ สมัยก่อนตัดสินใจมันจะยากมาก ไม่รู้จะทำยังไง แต่ถ้าเราเอา เอ ไอ มาช่วย เอ ไอ จะรู้เลยว่าสิ่งที่ลูกค้าพิมพ์มาเนี่ยเป็นข้อความด้านบวกด้านลบ จะ feedback เรื่องอะไร หัวข้อประเภทไหน มันจะสามารถแยกเรื่องนี้ได้ เหมือนกับมีคนมานั่งอ่าน feedback อ่านคอมเมนต์เลยนะครับ อย่างไรก็ตามเราสามารถเอาความอัตโนมัติของ Automation มาผสมรวมกับความฉลาดของ เอ ไอ ได้นะมันก็จะกลายเป็นระบบอัตโนมัติที่เรียกว่า เอ ไอ Automation ซึ่งมีทั้งการทำงานอัตโนมัติและความฉลาดอยู่ในตัวนะครับ keyword ถัดไปนะครับก็คือ มีคนถามว่า เอ ไอ Automation คือนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆเรารู้แล้วแหละว่า Automation คือระบบอัตโนมัติ ส่วน เอ ไอ คือความฉลาดนะครับ ดังนั้น เอ ไอ Automation ก็คือการเอาความฉลาดเข้ามาอยู่ในระบบอัตโนมัตินั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถดึงความฉลาดจาก เอ ไอ หลายๆตัวมาทำงานร่วมกันได้ด้วย เราสามารถออกแบบให้ระบบเราเนี่ยทำงานหลายขั้นตอนนะครับ โดยมี เอ ไอ แต่ละตัวที่มีความสามารถและความเก่งแตกต่างกันมาทำงานร่วมกันแบบอัตโนมัติได้ แล้วแต่เราออกแบบเลยว่าจะให้ เอ ไอ ตัวแรกทำอะไร ทำเสร็จส่งงานต่อไปให้ เอ ไอ อีกตัวหนึ่งทำต่อแบบนี้ก็ได้ หรือจะออกแบบให้ เอ ไอ ทำงานแล้วส่งให้มนุษย์เป็นคนอนุมัติงานก็ได้ ถ้ามนุษย์อนุมัติค่อยทำต่อ ถ้ามนุษย์ไม่อนุมัติกลับไปทำใหม่ แบบนี้เราก็สามารถได้งานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นจากระบบ เอ ไอ Automation นะครับ สำหรับ keyword ถัดไปนะครับ ถามว่า เอ ไอ Automation Example นะ หรือว่าก็คือตัวอย่างของ เอ ไอ Automation นั่นเองนะ ว่าแบบสามารถเอามาใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ มีเคสไหนที่น่าสนใจบ้าง จริงๆแล้วนะการใช้ เอ ไอ Automation มาช่วยงานเนี่ย มันสามารถทำได้หลากหลายมากๆนะครับ ตั้งแต่ช่วยงานส่วนตัว หรือว่าช่วยงานที่เป็นงานในออฟฟิศของเราจริงๆ ก็สามารถทำได้ ช่วยงานส่วนตัวอย่างเช่น เราสามารถเอา เอ ไอ เนี่ยมาช่วยแจ้งเตือนสิ่งต่างๆ ที่เราต้องทำนะ จะได้ไม่ลืม แบบนี้ก็สามารถทำได้ หรือสามารถให้ เอ ไอ เนี่ยเข้าถึงปฏิทินของเรา เข้าถึง ไลน์ของเรานะครับ เพื่อที่จะเช็คได้ว่าเราว่างตอนไหนไม่ว่างตอนไหน สามารถส่งไลน์มาหาเราได้ แบบนี้เป็นต้นนี่คือช่วยงานส่วนตัวเนาะ ส่วนช่วยงานที่ออฟฟิศเนี่ยเราก็สามารถเอามาช่วยลดเวลาการทำงานของเราได้ แล้วแต่เลยว่าเราทำงานประเภทไหน เช่น ถ้าเราทำงานที่จะต้องมีการโพสต์ข้อมูลบนโซเชียลเนี่ย เราสามารถใช้ เอ ไอ นะไปค้นหาหรือ research ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ส่งงานต่อให้ เอ ไอ อีกตัวหนึ่งเขียนบทความ แล้วก็ให้ เอ ไอ อีกตัวหนึ่งนะครับทำหน้าที่ draft เพื่อโพสต์บนโซเชียล ในแต่ละแพลตฟอร์มอาจจะออกมาคนละรูปแบบกันก็ได้นะครับ แล้วก็ให้เราในฐานะที่เป็นมนุษย์เนี่ยคอยตรวจตอนสุดท้ายนะ ซึ่งมันจะช่วยลดเวลาการทำงานมหาศาล แต่ก็ยังสามารถคัดกรองให้เกิดคุณภาพในงานของเราได้ด้วย เพราะเราเป็นคนตรวจตอนจบนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการไปสำรวจนะว่ามีคนค้นหาอะไรเกี่ยวกับคำว่า Automation กันบ้างนะครับ ซึ่งผมก็ได้อธิบายไปแล้วว่าแต่ละคำเนี่ยหมายถึงยังไงและเกี่ยวข้องกันยังไงนะ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้เข้าใจและเห็นมุมมองใหม่ๆกับคำว่า Automation รวมถึง เอ ไอ Automation ด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆนะครับมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวทาง Skooldio นะจะเข้ามาตอบคำถามให้นะ รวมถึงถ้าอยากจะให้เราสำรวจ keyword เกี่ยวกับเรื่องไหนก็บอกมาได้เลยนะครับ ไว้พบกันใหม่ตอนหน้ากับ Skooldio Support ถามตอบรอบรู้กับ Skooldio สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ